ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> จริงๆ เฮ้ย ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ มาเลยจ้า ตามหัวข้อเลยวันนี้ อยากเปลี่ยนพื้นหลัง อยากเปลี่ยนพื้นหลังเก๋ๆเนี่ยนะ เปลี่ยนพื้นหลังเก๋ๆใน Zoom เนี่ย เราจะทำยังไงดีนะ ทำยังไงดี วิธีการคือสังเกตไหมทุกคนตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะ Aicha เองเนี่ยอยู่ในพื้นหลังที่เป็นฉากเขียวนะจ๊ะ และก็วิธีการที่เราจะเปลี่ยนยังไงเนี่ย ให้เราไปที่ตรงนี้เห็นไหม เห็นคำว่า stop video ไหมอ่ะ เห็นคำว่ารูปวิดีโอเนี่ย เรามาที่สามเหลี่ยมตัวเล็กๆ เห็นไหม เห็นมาสามเหลี่ยมเล็กๆ ใช่ไหม แล้วก็ choose virtual background เห็นไหมคะ แล้วเราก็เลือก background ที่เราต้องการได้เลย แท่แดน เห็นไหม เฮ้ย Aicha อยู่ในแสงเหนือ เฮ้ย เสมือนอยู่ในไอร์แลนด์เลย สวยมากเลย อุ้ยตายละ เจ๋งอ่ะ เห็นไหมทุกคน มันก็ง่ายแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาอยู่ที่ไอร์แลนด์ด้วยกันไหมจ๊ะ หรือว่าวันนี้ ถ้าเราเข้ามาซูมปุ๊บเนี่ย แน่นอน เอ๊ะ เราอยากจะเปลี่ยน background อีก ทำไง เนาะ วิธีการที่เราจะเปลี่ยน background คือทำยังไงต่อ ทำยังไง ก็เหมือนเดิม ไปที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงที่ใกล้ๆตัววิดีโอนี้นะ ไปสามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงที่วิดีโอนี้ แล้วไปยังไงต่อ นะ ไปยังไงต่อ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกตรง Choose Virtual Background เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม เราเลือกตรงนี้บ้าง ปุ๊บ เป็นไง เฮ้ย ซานฟรานซิสโก เฮ้ย นะตอนนี้ Aicha อยู่ไหน Aicha นะคะ อยู่ที่ซานฟรานซิสโก Golden Bridge นะ เป็นไง แล้วคราวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ เราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างล่ะ ทำยังไง เหมือนเดิมเลย ทุกคนมาตรงนี้นะจ๊ะ เห็นไหม ทุกคนไปที่ตัวสามเหลี่ยมตรงเล็กๆ แบบนี้ กด1ที เสร็จแล้ว choose virtual background จากนั้น ไปที่มุมนี้กด double click ปุ๊บใช่ไหม ปิดปุ๊บ เฮ้ย เราอยู่ที่ไหน อยู่ในอวกาศ อยู่ในอวกาศเจ๋งไหม แล้วคือตอนนี้ด้วยความที่ว่าภาพนี้ใช่ไหม นะ เราอยู่ในอวกาศปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติว่าวันนั้นน่ะ เราจะออกแบบธีมแบบ เอ้ย อยากจะอยู่แบบนอก space บ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบจะไลฟ์แบบนี้บ้าง ถ้าเราจะสอนใครอะไรเงี้ย เพราะว่าฉะนั้นแน่นอนวันนี้ใครหลายคนใช่ไหม เริ่มมาว่าเฮ้ย Zoom เนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายคนน่ะไม่เคยใช้แล้วคราวเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะใช้ไม่เป็น เพราะว่าจริงๆแล้วว่า Zoom มันทำได้หลายอย่างมากนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราจะ share screen ใช่ไหม จำได้ไหมตอนกลางวันน่ะไอชา share screen ให้ทุกคนไปเรียบร้อยแล้วว่าวิธีการทำ QR code เนี่ยหา QR code จาก Facebook ทำยังไงเห็นไหมได้เห็นหน้าจอทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่เวลาเราจะพิมพ์คอมหรืออะไรก็ตามแต่ที่หน้าสกรีนของเราเนี่ยเราจะสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ แล้วก็คราวนี้เวลาที่เราเนี่ยทำการประชุมกันใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่มีโควิดปุ๊บทุกคนเห็นไหมเวลามีโควิดปุ๊บเนี่ย ทำให้บางคนบางออฟฟิศเนี่ย ไม่ได้ไปออฟฟิศเหมือนเดิม แล้วเราก็ใช้วิธีการนี้โดยที่ใช้ Zoom นี่แหละมาประชุมกันถูกไหมอย่างเช่นในชาเนี่ยก็จะมีนะแบบประชุมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้การใช้ Zoom แบบนี้เลย เราก็จะได้แบบเห็น Presentation เห็นตัวงานเห็นตัวเอกสารกับเพื่อนเลย สามารถแชร์ได้เดี๋ยววันหลังไอชาจะมาทำให้ดูนะทำยังไง แต่ว่าวันนี้หัวข้อเราคือเราจะเปลี่ยน background ของเราแบบนี้ยังไงนะจ๊ะ โอเค ต่อมา วันนี้ล่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยาก เอาอันนี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เห็นไหม ไปที่ตึงทะเลเป็นไง ได้รับเสียงคลื่น คลื่นลม เห็นไหมมีลมพัดโอ้เย็นสบายรู้สึกดีจังเลย รู้สึกมีความสุขจังเลยวันนี้ได้มาเที่ยวทะเลแล้วก็พาทุกคนมาเที่ยวทะเล เย้เห็นไหมท่าแดนมาทะเลแล้วจ้าทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้ มาเที่ยวทะเลบ้างอะไรบ้างมาเปลี่ยนบรรยากาศเห็นไหม ได้รับเสียงคลื่นรู้สึกมีความสุขจังเลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเอ้ยมีคนเข้ามาดูเราด้วยสวัสดีจ้าบุยบายสวัสดีจ้าแอดมินเบสแล้วก็พี่หมีน่ารักจังเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามแต่ที่ดูไอชาตอนนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะเปลี่ยน background ใน Zoom เนี่ยทำยังไง ก็ทำแบบนี้เลยวันนี้ไอชาก็แบบมาทำให้ทุกคนดูแล้วนะ เพราะว่าวันนี้มีคนมาถามไอชาแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากจะเปลี่ยน background บ้างเธอฉันทำยังไง นี่ทำแบบนี้เลยอ่ะคราวนี้เราเบื่อทะเลละเราจะไปเที่ยวที่อื่นละถูกปะพี่หมี มาดึกๆค่ะ <laughs> พอดีว่า มีคนมาย้อนหลังนะคะได้เลยไม่มีปัญหาจ้า มาดูย้อนหลังได้เลย ทุกคนมาฟังแล้วก็แบบ ได้คุณค่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะอ่ะโอเคตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเบื่อทะเลละเราอยากจะเปลี่ยน เราอยากจะเปลี่ยนล่ะอยากที่จะแบบโอเคสมมติวันนี้ไอชาจะมาไลฟ์เชิงแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยหรูหราอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนอย่างไรก็คือไปที่เดิมค่ะไปที่ตรงไอวิดีโอใช่ไหมแล้วกดสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วก็มาที่ background ที่เราเลือกไว้ค่ะเห็นไหมไอชาเลือกภาพนี้นะคะบันทึก ซึ่งภาพเนี้ยเป็นภาพเห็นไหม มีโซฟา Welcome to my house ยินดีต้อนรับนะคะ ใครจะมาเที่ยวบ้านไอชาบ้างนะเห็นไหม มันจะเป็นแบบโซฟาโต๊ะรับแขกอะไรอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไอชา ไม่อยากมาเที่ยวบ้านหลังนี้อะทำไงก็เปลี่ยนบ้านก็ได้ค่ะมาเปลี่ยนบ้านมาเปลี่ยนบ้านกัน วิธีการเปลี่ยนบ้านโอเคไปที่ choose virtual background ปุ๊บใช่ไหมอ่ะ มาที่ไหนเห็นไหมวิธีการที่เราจะเลือกค่ะวิธีการที่จะเลือก background ใหม่ คือพื้นหลังใหม่นั่นเองนะจ๊ะเห็นไหมกดปุ่มบวกตรงนี้นะแล้วก็ไปคำว่า add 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 image นะคะก็คือเพิ่มรูปนั่นเองจะเป็นรูปอะไรล่ะเป็นรูปอะไรก็ได้เห็นไหมสมมุติว่าไอชาเลือกภาพนี้ถูกปะภาพนี้ปุ๊บเนี่ยแท่แดนเห็นไหม
ทรงผมทุกวันเหรอคะ ไม่ต้องกลัวผมแห้งเสียอีกต่อไปแล้วค่ะแชมพูและครีมทำผมแพนทีนโททอลแดเมจแคร์
นี่ เป็นภาพที่แบบว่าเพิ่ งไลฟ์ไปถูกไหม นี่วันนี้สมมุติว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะเรากำลังจะมีแบบ โปรโมทหนังอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขึ้นเป็นภาพโปสเตอร์หนังของเรา หรือว่าเรามีสัมมนาถูกไหม I seminar เราก็ใส่แบบ ของเราได้แบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าวันนี้เราอยากที่จะ เปลี่ยนบ้านบ้างเห็นไหมเปลี่ยนบ้านไปไงกดปุ่มบวกนะคะแล้วก็กด add image เพิ่มภาพเสร็จแล้วกด double click รูปนี้นะจ๊ะเพราะไอชาต้องการจะอยู่ในพื้นหลังแบบนี้กด double click ค่ะเห็นไหมพึ่ง มาอยู่ในห้องรับแขกแล้ว นี่ ไอชาก็จะแบบว่า เริ่มสมมติว่าเราจะแบบพูดจะไลฟ์จะอะไรอย่างเงี้ย เราก็พูดได้เลยแบบนี้นะคะ นี่ภาพนี้แหละจะเป็นภาพที่ไอชาแบบไลฟ์นะ จำได้ไหมตอนกลางวันไอชาก็ไลฟ์ background นี้นะจ๊ะ เห็นไหม ง่ายนิดเดียว เนี่ยเหมือนดีดนิ้วไหมง่ายนิดเดียวแค่นี้เอง นี่คือวิธีการเปลี่ยน background แบบง่ายๆ และก็หวังว่าทุกคนเข้ามาฟังเนี่ยจะได้คุณค่าไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่างไรทุกคนก็มาดูย้อนหลังได้นะว่าทำยังไงนะจ๊ะ มาดูย้อนหลังได้ว่าทำยังไงนะ โอเค เรา end ก่อนนะ end ปึ้ง end ก่อนนะ end ก่อน แล้วก็กดที่ end message for all นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้หลายคนมองว่า เฮ้ย ไอชา อยากรู้จัง ว่าฉันจะเริ่ม new meeting เนี่ยทำยังไงดี เห็นไหม ก็วิธีการนะคะ เราเข้ามา Zoom เห็นไหม เราเข้ามา Zoom ปุ๊บเนี่ย ก็คือไป double click ค่ะที่ Zoom ไปดาวน์โหลดก่อนนะ ไปดาวน์โหลด Zoom ปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วกดคำว่า new meeting เพราะว่าเราเป็น host เองใช่ไหมเราเป็น host เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยกด new meeting ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาเลยแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังไอชาจะมาแบ่งปันนะ วิธีการอื่นเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบนานเกินไปให้ทุกคนไปนอนกันก่อนนะจ๊ะ แบบนี้เอง ถ้าเราอยากที่จะแบบทำการประชุมกันเนาะ หรือว่าจะมาสอนอะไรอย่างเงี้ย ที่เราต้องการจะแชร์หน้าสกรีนของเรา ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ไอชาไลฟ์สอนทุกคนในการที่เอา QR code มาอย่างไรนะคะ ก็มีการ share screen เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเข้ามาปุ๊บเนี่ย ด้วยความที่ว่าไอชา end ไปเมื่อกี้เห็นไหมคะ จบการ meeting ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเวลาเข้ามาใหม่เนี่ย มันยังคงเป็นภาพนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็นภาพล่าสุดไง มันเป็นภาพล่าสุดที่ไอชาได้ใช้นั่นเอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ ทุกคนเห็นไหม มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนนะคะ ทุกคนมาตรงนี้นะ stop ตรงคำว่าวิดีโอเนี่ย แล้วก็ทำตาม step ที่ได้เริ่มต้นให้ทุกคนได้ดูเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ไอชาไปก่อนนะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้คุณค่าจากไลฟ์นี้อาจจะมาดึกนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะ จะพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยว่าเอ้ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำซูมเนาะไอชาก็จะมาสอนให้ทุกคนนะคะทำตามกันแบบนี้ทำแบบง่ายๆเลย โอเค แล้วก็ช่วงนี้นะคะไอชาก็จะมี อันนึงแหละชื่อว่า Premium Media Shortcut ทางลัด สร้างสื่อ โฆษณาสุดปัง ด้วยมือถือเครื่องเดียว มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้นะจ๊ะ โดยที่วันนี้นะคะ เริ่มต้นก็คือแบบมีเพื่อนแหละมาถามว่าเฮ้ยไอชาทำภาพสวยจังเลยอยากทำเป็นให้มันสวยพรีเมียมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอชาก็เลยสร้างคอร์สนี้มานะคะ เพื่อที่จะสอนให้กับมือใหม่ ให้สามารถทำภาพสวยๆเป็น และไม่ใช่แค่ทำเป็นนะ แต่ทำแล้วทำให้ขายดีขายได้นั่นเอง เพราะว่าวันนี้เหมือนเราจะแบบโปรโมทหนังฟอร์มยักษ์ของเราถูกไหมหนังฟอร์มยักษ์ของเราเนี่ยถ้ามันไม่มีภาพเจ๋งๆ ไม่มีภาพสวยๆ โปรโมทก่อนเนี่ยแน่นอน เขาผู้ชมก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่าหนังนั้นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการออกแบบโปสเตอร์ ภาพสวยๆแบบนั้นเนี่ยทำอย่างไรผ่านมือถือเครื่องเดียวทุกคน ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์อีกต่อไปแล้วเนาะหรือว่าการทำการ์ดแต่งงานให้เพื่อน บางคนทำการ์ดเมนูใช่ไหมเมนูเก๋ๆอย่างเงี้ยบางคนมีร้านอาหารทำยังไงถูกไหมหรือบางคนที่แบบตอนนี้เรามี home delivery ละสมมติว่าเราอ่ะมีอาหารมีสินค้าที่อยากจะให้ลูกค้าดู แต่ว่าเราอ่ะทำภาพสวยๆไม่เป็นเนี่ย อันนี้แหละก็จะมาสอนให้ทุกคนในคลาสนี้ด้วยจะแบบเจาะแบบลึกละเอียดเลย แล้วก็เป็นภาพต่างๆนะคะ เป็นภาพต่างๆที่แบบมีเทคนิคที่มัน advance ขึ้นเนาะ advance ขึ้นที่แบบมีเงา มีแสง มีเอฟเฟกต์ มีอะไรต่างๆ ที่ทำแล้วเนี่ยมันดูแพงดูพรีเมียม และมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างยอดขายให้กับทุกคน หรือบางคนที่ไม่มีงานทำรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรดี ก็สามารถมาเรียนแล้วก็ รับงานเป็นงานทำภาพทำสื่อสามารถมีรายได้นะคะ ในการทำภาพเนี่ยราคาตั้งแต่ 300 ถึง 1,000 ต่อภาพเลยนะ ทุกคนสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลย โดยที่คอร์สนี้นะคะ 4,990 บาท แต่วันนี้นะคะ ด้วยความที่ไอชาอยากจะให้จริงๆแหละ ทุกคน วันนี้คนที่ได้ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ CF ได้เลย 888 ค่ะ อยู่ที่ 888 บาท รับจำนวนจำกัดนะ แค่10 สิทธิ์ 10 สิทธิ์เท่านั้นนะจ๊ะ และสำหรับราคานี้นะ แล้วก็ราคานี้ ได้แค่10 สิทธิ์เท่านั้น และหลังจากนั้นก็จะขึ้นค่ะ ถ้าทุกคน อยากที่จะจองสิทธิ์ไว้ก็ CF 888 แล้วก็ inbox มาได้เลยนะคะ inbox มาได้เลยนะ วันนี้ก็นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ จุ๊บจุ๊บ ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันวันหลังนะจ๊ะ
หากต้องการฟังเพลงที่คุณชอบ ค้นหาใน YouTube Music เลย เรามีให้ทั้งเพลงและอัลบั้มเต็มจากศิลปินโปรดของคุณ แอปสตรีมมิ่งเพลงใหม่ล่าสุดจาก YouTube
เห็นไหม
ดาวน์โหลดแอป YouTube Music วันนี้ใช้ฟรี
ให้ดู
30 วัน มีข้อจำกัดเพิ่มเติม
อันนี้เขาก็ยังมีเลยภาพสวยๆ อย่างเงี้ย ภาพ cover ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพแบบ วิดีโอ โปสเตอร์ ใน YouTube ใน Facebook ต่างๆ มันเป็นภาพเป็นสื่อเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลย ทุกคนจะได้เรียนรู้ในการศาสตร์และศิลป์นะจ๊ะ ได้เรียนรู้ศาสตร์และศิลป์ในการทำภาพ เนาะ โอเค เราไปก่อนนะ Good night ฝันดีจ้า